เอาเฮ้ยเฮ้ยต้องไปสักที
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมตั้นบ้านแพ้ว ฝากช่องน้องใหม่ไว้ด้วย มีอะไรก็จะถ่ายให้ดู วันนี้ผมเอารถกระบะ Mazda Fighter ฝาดำตัวประหยัดน้ำมัน ปั๊มโซล่าดีเซลรั่วครับ ก็เลยเอามาทำที่ อู่กง ที่มาจากมหาชัยที่จะแยกเข้าบ้านแพ้วอะ เขาทำเกี่ยวกับเครื่องดีเซล หัวฉีด ปั๊ม แต่งปั๊ม10 ล้อกระบะได้หมดทุกยี่ห้อเลย ผมมาทำปั๊มมันรั่วน้ำมันมันหยด วันนี้ค่าแรงช่างเขาเอาทั้งหมด 3,500 รวมเปลี่ยน ตอนนี้ช่างเขาก็กำลังแกะดูอาการอยู่นะครับกำลังถอดปั๊มเอาไปเช็ค อาการอยู่ว่ามันมีอะไรเสียหายอื่นอีกไหม ช่างร้านนี้ดีครับ คุยเข้าใจ ลูกค้า ก็รัก เข้าใจกันง่ายดี บอกอะไรคุยอะไรก็ไม่ขัดแย้งกัน รับฟังอะไรเสียอะไรไม่เสียก็บอกกันตรงๆ ไม่เคยปิดบัง ร้านนี้ทำดีครับ ทำดีมากเลยสำหรับผมผมว่า ทำจบ นี่ผมก็เลยบอกว่าช่างเดี๋ยวเสร็จแล้ว ช่วยรบกวนใส่สปริงปั๊มให้แข็งๆหน่อย ที่เขาบอกว่าใส่สปริงปั๊มให้มันแรงขึ้นนะ ช่างบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ให้ฟรีไม่คิดตังค์เพิ่มว่างั้น นี่ผมก็กำลังให้เขาถอดอยู่ ใช้เวลาถอดนานอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันต้องแกะหลายอย่างนะ รถมีอาการน้ำมันมันหยด แล้วก็กินน้ำมันวิ่งมาก ผมก็เลยเอามาทำ ก็เลยมาให้ช่างเขาดูอาการก่อนว่ามันเป็นเพราะ ว่าน้ำมันรั่ว เพราะว่าอะไรหรือว่าเป็นภายในเป็นอะไรเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ เราก็ไม่ใช่ช่างเราไม่แน่ใจนี่ชื่อร้านหน้าร้านเป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่ผมมาช่วงเช้าเลยผมนัดมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่เปิดร้านเลย เลยเป็นแบบนี้นะนี่นะหน้านี่เบอร์โทรร้านชื่อร้านอย่างนี้เลย ตามนี้เลยครับ เป็น นี่ช่างก็ถอดออกไปแล้ว ผมดูอาการแล้วเบื้องต้นช่างเขาบอกมาว่าสปริงปั๊มหักแหมพูดผิดยะ สปริงตอนนี้ก็ช่างก็ถอดออกไปดูเรียบร้อยแล้วครับนี่นะเป็นแบบนี้นะสภาพ ก็ถือว่าโทรมเหมือนกัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีอะไรดีๆ